ภัยชี้ไปที่ตัวเองตัวเรา ตัวเราปลอดภัยเข้าหาผู้ประสบภัย คุกเข่าลงไป โอเคเอาเรียก ปลุกเรียกปลุกเรียก เอาเรียกอีกทีหนึ่ง ไม่มีชีพจรเอาวัยรุ่นขอความช่วยเหลือ มาเช็คชีพจรยังเอาเช็คชีพจร นับกี่วินาทีนับเลยดังๆ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่มีชีพจรทำไงต่อ เรียกขอความช่วยเหลือยกมือ ตะโกนเลยเร็ว เวลาเราขอความช่วยเหลือเราก็ให้มันเหมือนกับการขอความช่วยเหลือนึกออกไหมนักเรียนไม่ใช่ว่าเพื่อนคนนี้เพื่อนชื่ออะไรวัยรุ่นชื่ออะไร แม่ชื่อเล่น มะนิ่ง ฮะแบสมมติว่าแบอยู่ในที่มืดๆเจอเห็นรถชนตีสองแล้วมาแบช่วยด้วย มีใครมาช่วยไหมไม่มีเพราะฉะนั้นขอความช่วยเหลือเสียงหนักแน่นเร็วยกมือขอความช่วยเหลือเลยช่วยด้วย
ช่วยด้วย
มีคน มีคนหมดสติ
มีคนมาสติ
ช่วยโทร
ช่วยเธอ
เบอร์อะไร
หนึ่งหกเก้า
อ่าหนึ่งหกเก้าให้หน่อยโอเคเพื่อนโทรให้ทั้งสองคนต่อครับวัดหาจุดกด คาราบาวคาราบาวนิ้วก้อยนิ้วก้อยนิ้วก้อยอ่านิ้วก้อยอ่าจุ่มอ่าโอเคสองนิ้ววางโอเคมือนี้ออกมาต่อโอเค ล็อกมือ ล็อกล็อกไว้อ่าล็อกไว้โอเคล็อกไว้เอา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  ถ่ายหนักตัวข้างหน้าขยับออกไปหน่อยโอเควิธีการคือแขนตึงหลังตรงก้นเด้ง มันจะถ่ายน้ำหนักตัวมาข้างหน้าโอเคนะ กำหนดให้ทั้งสองคนเป็นญาติของเรานะให้ปั๊มสามสิบแต่ไม่ต้องเป่าจริงนะทำท่าเป่าเอาโอเคพร้อมแล้วไปให้ไปตามจังหวะมือพี่นะพร้อมแล้วสามสิบไปหนึ่งและสองและสามและสี่ เป่าครั้งที่หนึ่งขึ้นมาหายใจเป่าครั้งที่สองกดใหม่หาจุดกดใหม่หาใหม่หาจุดกดทุกครั้งเออดีเริ่มเป็นเวลากดหัวไม่ต้อง โอเคหัวไม่ต้องเอาแต่แขน ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปตามมือพี่เนี่ยพี่ตบมือให้จังหวะ ดีเริ่มดีเริ่มดีครบแล้วเหรอ เปิดจมูกเปิดปาก เป่าครั้งที่หนึ่งหายใจครั้งที่สองสองรอบแล้วต่อต่อครับอาจารย์ วัดใหม่เฮ้ย ห้ารอบทั้งหมดห้ารอบดี ดี อาจารย์ไปเลยครับหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอ็ดสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบทำไมต้องหัวด้วย ไม่ไม่มีแรงใช่ไหมอ่ะสมมติที่เป็นครั้งสุดท้ายเป่าครั้งที่หนึ่งหายใจเป่าครั้งที่สองสมมติครบห้ารอบอาจารย์เช็คชีพจรเช็คชีพจร มีไหม ฮะ มีมีไม่มี อ่ามีอ่ามีปรบมือให้กับเพื่อนกับอาจารย์ขอบคุณทั้งสองท่านครับ น้องๆอาจารย์ครับทำอย่างนี้เวลาเราเรียนเป็นไงมันอาจจะสนุกถูกไหมแต่พอเวลาเกิดเหตุจริงมันไม่สนุกนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆจำท่าทางจำรูปแบบเหล่านี้ไว้ วันหนึ่ง ที่เราโตขึ้น เราจะต้องเรียนวิชาเหล่านี้เพื่อเป็นความรู้ของเราเราจะต้องช่วยเหลือเพื่อนคนอื่นๆย้ำทางคณะอาจารย์เลยครับถ้าทางคณะอาจารย์จำรูปแบบได้ เมื่อถึงเวลา อาจารย์บอกว่า ฉันไม่กล้าทำหรอกแต่ในความเป็นจริงเป็นไง อาจารย์ต้องทำเพราะนี่คือลูกของเรานี่คือนักเรียนของเรานี่คือคนที่เรารักเพราะถ้าเกิดว่าอาจารย์ไม่ทำ น้องๆจะเสียชีวิตทันทีนะครับมนุษย์เราขาดอากาศหายใจได้ไม่เกินสี่นาทีเพราะฉะนั้นอาจารย์มีเวลาแค่สี่นาทีทองนั้น ถ้าเกิดภายในสี่นาทีนั้นอาจารย์ช่วยเขาไม่ได้ เขาเสียชีวิตหรือถ้ามันเกินสี่นาทีขึ้นมา ถ้าเขาฟื้นขึ้นมาเขาจะกลายเป็นเจ้าชายหรือเจ้าหญิงนิทรา เขาก็จะมีแต่ส่วนสมองเท่านั้นมีลมหายใจสมองก็ตายหมดเพราะฉะนั้นสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นเหล่านี้จึงอยากจะบอกอาจารย์ว่าอยากให้อาจารย์ถ้ามีโอกาสครับ ติดต่อคณะแพทย์คณะจากโรงพยาบาลมาให้ความรู้เราเพิ่มเติมทำบ่อยๆมันจะทำให้เราคุ้นชินนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการกู้ชีพอาจารย์มีคำถามไหมครับ นักเรียนมีคำถามไหมครับเรื่องการกู้ชีพ ที่ไม่มีคำถามมีอยู่สองเหตุผลคือหนึ่งคณะอาจารย์และน้องๆเข้า